จะมาก็เจอก็ได้เจอพี่ไม่แคบตรงนี่หว่า
โอเคครับ
ถ้ามันคิดยังไงวะถ้าอยู่ดีเขามาดักเลยรถรถเขาเร็วกว่านะ
เดี๋ยวนะเขามีอะไรเร็วดีกว่า
มีมีมี
ฮัมวี่
เร็วหมดเลย
เฮ้ยเขามีมอไซค์ไอ้
วิ่งกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เฮียฮอโดนยิงน่ะ ไปไม่ได้เฮียก็รีบที่หาย
มันไงเรามาต้องมาคุม
Let's go let's go let's go let's go
รอของวางใครใครไม่ลงรถอ่ะ
ใครไม่ลงใครไม่ลงรถยิงยิง
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
ได้
ถ้าขยับรถไปที่อื่นบ้างแต่ตอง ที่ไหนที่ไหนหรือแล้วแต่เลยเอารถไปแตกก็ได้
เอากลับ
กลับกลับนี่คือกลับเมน
กลับไปรีกระสุนรอบหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เรา
อะไรเนาะกระโปงกระโปงกระโปง
เรา
หายทั้งหลายพูดหน่อย
ดีดีดี
ลืมได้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  เขาเขายัดยัดหายเฮ้ยระวัง
เออตรง tower คุณนานจับเลย
รายวันครับเนี่ย
ทำทำรายวันรายวันคนรายวัน แล้วงานงานเหมางานเหมาไง ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ย ไอ้บันไดบันได
ไม่ตังค์ซื้อเมาส์มาโห
บันได
อุ้ยธงสองเขายังแคบไม่ขึ้นเลยอีกแล้วเหรอ
สุดยอดสุดยอด
แล้วกูถามจริง
ไอ้นู้นก็แคบธงเดียวจริงเว้ย
เล่นไม่เล่นแล้วไอ้คนของเล่นแล้วไอ้เหี้ย ไม่ไม่ขุดคันนี้พอแล้วคันนี้พอแล้วน้อง
ตอนขึ้นหัวมันจะได้ไม่โผล่ออกไป
ใช่ ไรไม่รับปล่อยเจ็บ
ไม่ได้แล้วมันถึงจะลงได้นะ
ไม่โรจิมันมีสองคันไม่ใช่เหรอไอ้คัน
ไม่ห่วงอะไรข้างหลังแล้ว
เนี่ยติดเขาไปลงให้แล้วนี่ไง
แล้วก็ไปเทเขาเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเรียก
ไหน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 
เอลิมันยิง
ลีลีลี
ยิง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 
ไหนไหนเดี๋ยวไปชน
เนี่ยเนี่ยน่าจะทุ่งหญ้าตรงเนี้ย
ไปเลย
เงียบ
แตก เสียงเฮลิแตก
ได้หรอ
ก็เมื่อกี้เสียงตู้มอ่ะไม่ใช่เหรอ
มันจอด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 
ไปแล้วไปแล้ว
มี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 
เฮ้ยเขาบีปอบ
เขามีปอบเว้ยเขามีปอบทุกคนเขามีปอบ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวขับรถไปบวกให้
ตองตองมีคนดักมึงมีคนมีคนซุ่มมีคนซุ่มวอลมีคนซุ่ม
อยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าขอ mark หน่อยขอ mark หน่อย ไปตรงตรงตรงเสาไฟ ใช่ใช่ mark man mark man ต่อไปต่อไปตรงต่อไปมันจะ
อ๋อ
ตายไหม
ไหน
ตายตาย
ไม่ตายก็มีพีอาร์ซ้ำอยู่แล้ววะ
ไหนเจอฟอบ
บีดีอาร์
หกหกเจออะไรไหม
ไหนไหนอยู่ไหนเฮ้ยหกโดน
ไม่มีไม่มีไปไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ในบ้าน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 กลางหลบกลางหลบกลางหลบ
ฟอบอยู่นี่ฟอบอยู่ม้าผมฟอบอยู่ม้าผม
สวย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 
เอาที่บ้านที่บ้านที่บ้านทุกคนทุกคน
โถมโถมบาโวโถมโถม
โถ ไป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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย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 
ไปเร็วเร็ว
เรโดอยู่บาโวฮะ มามา
หลังม้าหลังม้าตัวหนึ่งหลังม้าตัวหนึ่งหลังม้าตัวหนึ่งหมัดหลังม้าแดงหลังม้าแดงหลังม้าแดงหลังเขาเจีย
เร็วอยู่หลังอยู่หลังจ้ะตรงนี้มาตรงนี้มา
นี่นี่ใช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 ่
จะเอารีแพร์มั้งเนี่ย
เอาเพิ่มไม่ไม่กูไม่ว่าหรอกไอ้เหี้ยแต่ช่วยยิงไอ้อ้วน
ไม่รู้
ไม่แต่หนึ่ง
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
ไหนจริงด้วยรีแพร์
ขอบ้างนะครับบักคุย
ห้าห้า
ก่อนได้ไหมค่อยมารีแพร์
ไอ้ฟังกูเลยไม่ได้ยินนะ
ไปส่งก่อนได้ไหมครับผม
หนึ่งประตู มันมีแค่ ตรงมา
แปลรถครับแปลรถ ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เราต้องกำลังกำลังคนขึ้นรถมา
ไปไปไปส่งม้าสี่ก็ได้ไปไปไปส่งม้าสี่ก็ได้เดี๋ยวผมบางลิลลี่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาเดินบุกไป
<laughs> ตรงนั้นมันมีอินฟานเหมือนกันนะ
ไงไง ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
อ้อมๆหน่อยเลย
ไอ้เอาอีกแล้วฝั่งนู้นของเล่นเหรอวะ ธงแรกของเขานะ
เนี่ยเขาเขาอยู่ธงสองแต่ เราเราถล่มเขาได้
มาร์คชาลีให้สองเขายิงหน่อยครับ
แม่งนอนกลางทุ่งเต็มเลย
ลงลงลงสมองมา
วอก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 
ขอบคุณครับ
ฝั่งนู้นบอกยอมแล้วครับ น่าน่ายอมจริง
ไปไปไป
ไปปะ โอเคโอเค
เดี๋ยวข้างหน้าเราไม่มีฟอบด้วยนะ
โอ้มาลื้อไปแล้วระเบิดรถทิ้งด้วย ไม่ดูสภาพรถบ้างนะ
ยังไง ไอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่
คุณต้อม
อะไร
คุณนกคุณนกรถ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 
รถรถอะไร
รถสปายรถสปาย
เกิดละ
เอาพันแปดพันสอง หรือพัน
แล้วจ่าไม่มาเหรอ
เอาสองพันอันนี้
รถไฟฟ้าที่ไหนอยู่เมนเหรอ
โอ้นี่ไงผมได้ไปแล้ว
กูเอง หมอต้องชุบ
หมอต้องชุบหมอจ่าจะกลับเมน
ล่า ล่าสุดยิงกันแล้ว
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเว้ย
ส่งไปชีวิตไปแล้วเว้ย น่าจะเคลียร์
น่าจะเคลียร์ตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้ว
มันไม่มีใครไปสร้างฟอบ เรามีแล้ว
เซเว่นนายโดนตรงไหน
ไม่เดี๋ยว ถ้าถ้าจะขนาดนี้นะเราไปอยู่ฝั่งนู้นไหม จบแล้ว
จบแล้วเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ครับหกสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคโอเคข้างข้างหลังน่าจะโดนก่อนมั้งเนี่ย
เราจะเป็น
เราจะเป็นคนไปกอบกูข้างหลังเองเว้ย
ไม่ไม่มาขึ้นรถกันแล้วครับ
ครับขึ้นรถจ้ามาขึ้นรถทุกคนครับทุกคนมาขึ้นรถ
เราไปเลยก็ได้
ไปเลยก็ได้มั้ง
ก็หมอใครวะไอ้หมอเร็วดิ
มาร์คแมนไม่มาเหรอ
ไม่มาเหรอ
งั้นเราไปเลย
ไปเลย
ใครมาฮีใครมาฮีเบสแถวนี้ว่าไง
ว่าไงว่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ยังไงชักช้าจนเขาจะยึดแล้วเอาจบแล้ว ไปเลย
เราเป็นสิ่งดีแล้วสิ่งดีของไม่ใช่เลยขึ้นมาไหมวะ
เนี่ย